วิธีการเคลมนะครับ เราก็เข้ามาในระบบปกติเนาะของเราเองเนี่ยเราเข้ามาในระบบ เสร็จเราก็กดที่ตอนที่เราไปอัปเดตแชร์ใช่ไหมครับ GPS แชร์ตรงนี้นะ Global Share นี่แหละนะกดเข้าไปนะฮะ จะมีคำว่าเคลมนะฮะตรงนี้นะฮะที่เป็นสีคล้ายๆแบบสีชมพูส้มๆเราก็กดเข้าไปนะฮะ แล้วเราก็นะฮะแล้วเราก็กดตรงที่เคลมเห็นไหมเขาจะมีคำว่าเคลมตรงนี้ฮะคำว่าเคลมนะฮะแล้วก็กด continue เห็นไหม ทีนี้มันก็จะมีเสียค่าธรรมเนียมประมาณ 29 เหรียญเราก็ยืนยันการทำธุรกรรมนะครับ ยืนยันการทำธุรกรรมปุ๊บเนี่ย ประมาณนะประมาณไม่น่าจะถึง 10 วินะมันก็จะขึ้นข้างบนเห็นไหมมันจะขึ้นข้างบนที่เหรียญมันจะวิ่งเข้ากระเป๋าเราเลยนะครับข้างบนเห็นไหมฮะขึ้นมาละนะฮะขึ้นมาแล้วนะเนี่ยตรงเนี้ยขึ้นมาละเรียบร้อยนะครับ เหรียญได้ขึ้นมาเรียบร้อยละก็เป็นอันว่าเคลมก็ใช้วิธีนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสมาชิก user ขอให้มีความสุขนะครับ ในสิ้นปีปีใหม่เราพบแต่สิ่งใหม่ๆดีๆสำหรับครอบครัว OXCASH เรานะครับผมสวัสดีครับ